ล่าสุดลุงอัดว่ายังไงนะครับทุกท่านฟังไปพร้อมๆกันผมก็จะมี stop ไว้แล้วก็ อธิบายขยายความนิดนึงอะไรเงี้ยแสดงความคิดเห็นอะไรประมาณนี้นะครับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ได้ดูอยู่บ้างนะฮะ
ดูคร่าวๆเพราะว่ามันไร้สาระ
เอาอย่างนี้ก่อนผมไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีมีคำพิพากษายกฟ้องจริงๆ1วันก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเห็นคุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์ว่า ก็น่าจะเป็นแบบนั้นและเป็นความโชคดีของคนบนเรือทำไมถึงคิดแบบนั้น
คือตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จากการที่เราได้ติดตามคดีนี้นะครับและเราได้เห็นการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ
ครับ
แล้วก็ร่วมกับพนักงานอัยการ และร่วมกับโจทก์ร่วมก็คือทนายคนหนึ่ง
ครับ
นะครับ พฤติการคือเป็นลักษณะของการสมยอมหัวกัน
พูดอย่างนั้นได้เลยฮะ
พูดได้เลยว่าสมยอมหัวกัน นะครับ
เพราะอะไรฮะ
สมยอมหัวกัน <laughs> แปลให้หน่อยทุกท่าน
เพราะว่าเราดูจากรูปคดีเนี่ยเอาคำพูดของหนึ่งในผู้ต้องหาบนเรือ
ครับ
มาเป็นตัวตั้งในการทำคดี นะครับก็คือ คำฟ้องก็ยืนยันอยู่แล้วว่าน้องแตงโมเนี่ยเดินไปท้ายเรือ
ครับ
แล้วก็ไปจับขาแซนแล้วก็ตกไป พัดตกน้ำนะครับกลับเรือด้านซ้าย
ครับ
แล้วก็โดนใบพัดเรือเสียชีวิตในเวลาต่อมาจมน้ำเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งคำฟ้องของอัยการเนี่ยนะครับเป็นไปตามนั้นเลย เมื่อเป็นไปตามนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูว่าคำฟ้องเนี่ยเขาได้พูดถึงพรบเดินเรือ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ใครเป็นคนขับเรือครับก็มีปอกับโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือ
ใช่ครับ
ดังนั้นคนที่ผิดก็คือคนขับเรือ ส่วนผู้โดยสารเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วไม่ผิดอยู่แล้วเรื่องประมาท
ไม่ผิดอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเพียงผู้โดยสาร
ใช่นะครับอันนี้ผมต้องบอกว่าผมเห็นพ้องด้วยนะกับคำพิพากษาของศาลจังหวัดนนทบุรีเพราะมันเมื่อเขาฟ้องไปในข้อหาประมาท นะครับแล้วก็พรบเดินเรือ ดังนั้นหลักฐานทั้งหมดที่มีการยื่นไปในชั้นศาลจังหวัดนนทบุรี
คือ ครับ
ศาลไม่สามารถที่จะไป พิพากษาอย่างอื่นได้
ถ้าผม
และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเห็นได้ชัดเจนนะ จะเน้นเรื่องราวของกระติกด้วยนะครับผม คุณกระติกเนี่ยเป็นตัวเอก ในคำฟ้องเลยนะครับผมในสำนวนเลย นะ <laughs> ลองไปอ่านดูนะครับทุกท่าน ฉบับเต็มแชร์กันว่อนนั่นแหละในโลกโซเชียล นะ
ผมแปลไทยเป็นไทยตรงนี้ก่อนคือคุณอัจฉริยะกำลังจะบอกว่าด้วยพยานหลักฐานต่างๆ
ใครที่กำลังจะซื้อแมกนีเซียม
เดี๋ยวนะครับทุกท่านนะ มาได้จังหวะพอดีเลย
หาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยศาลท่านก็ต้องพิพากษาแบบนี้แหละ เพราะว่า4คนที่เหลือเนี่ย3คนคือเป็นผู้โดยสาร
ใช่
อีกคนเนี่ยไม่อยู่บนเรือด้วยซ้ำ
ไม่เกี่ยว
เขาต้องยกฟ้องอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อ อ้าวแล้วอะไรที่ฝั่งของทั้งคุณอัจฉริยะก็ดีหรืออาจารย์ปานเทพบอกว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น มันแปลว่าอะไรฮะ
คือ ผมก็ดีอาจารย์ปานเทพก็ดี
อืม
หรือเจ้าที่ดีไอก็ดี
ครับ
เราวันที่23พฤษภาคมนี้มาตลอด
อืม
นะหลายเดือนที่ผ่านมา
ครับ
เพราะว่า เราเชื่อมั่นมาตลอดว่าศาลจะพิพากษายกฟ้อง
ก็คิดไว้อยู่แล้ว
คิดไว้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับว่ายกฟ้องแล้วผมยืนยันมาตลอดว่าต้องยกฟ้อง
ลุงอาจแกพูด
อืม
นะครับเพราะว่า
จริงอันนี้
มันพิพากษาเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ครับครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยตัดสินอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ผมก็น้อมรับคำพิพากษาศาล
ครับ คือเราไม่ได้มีปัญหากับคำพิพากษาของศาลท่าน
ใช่ แต่เรามีปัญหากับ คนที่ ทำคดีนี้ก็คือตำรวจอัยการแล้วก็คนที่มาให้การกับพนักงานสอบสวน
ตำรวจ
ครับ
แล้วก็ไปให้การในชั้นศาล นะครับ
ผมพูดแบบนี้ไม่แน่ใจว่าใช้คำแบบนี้ได้หรือเปล่าคือผมเห็นคุณผู้ชมพิมพ์มาพอดีนะฮะเนี่ยบางท่านพิมพ์มาบอกว่า
สำนวนอ่อน
สำนวนอ่อนหรือเปล่า
หรือเปล่า
เราใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
มันจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้เอาว่า
ไม่ได้นะ
สำนวนเนี่ยมันมีการเอา หลักฐานบางอย่าง ไม่ครบถ้วนดีกว่า
อ๋อไม่ครบถ้วน
ไม่ครบถ้วน
แล้วอะไรทำให้คุณอัจฉริยะมั่นใจว่ามันไม่ครบถ้วนฮะ
ก็คือ เราได้มีการพิสูจน์อย่าลืมว่าผมได้มีการพิสูจน์ในคดีนี้ที่ศาลอาญามาแล้วกับ 21ตำรวจ
ครับ
และศาลอาญาก็มีคำพิพากษามาแล้วนะครับฉบับเมื่อวันที่31ตุลาคม 2567นะ
ครับ
ซึ่งศาลก็มีคำพิพากษาว่า เชื่อว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ
รายละเอียดมันน้อยมากในสำนวนนะครับทุกท่านผมอ่านแล้ว คือรายละเอียดไทม์ไลน์อะไรต่างๆของพี่แตงโมคือมันน้อยนะครับผมมันไม่ใส่แบบ detail แบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
ครับ
เห็นไหม อันนี้คือการพิสูจน์ โดยใช้หมอนิติเวช
แต่ขออนุญาตนะฮะแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้คุยกับทนายเดชาด้วยนะฮะแล้วก็ทนายตุ๋ยทนายความของคุณแซนด้วยเนี่ยสิ่งที่ศาลท่านพูด ในขณะที่ ขึ้นบัลลังก์อ่านคำพิพากษาเนี่ยคือบอกว่าคุณแตงโมเนี่ย เดินไปท้ายเรือแล้วสมัครใจเสี่ยงภัยเอง
เออ
ใช้คำนี้
อันนี้อ่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า คำฟ้องนะครับ คำฟ้องก่อน คำฟ้องที่อยู่ในคำพิพากษาของศาลเนี่ย
ครับ
นะครับระบุไว้ว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่าจำเลยที่1ถึงจำเลยที่3เนี่ย กระทำความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นแก่ความตายตามฟ้องหรือไม่ เห็นว่าโจทก์ก็คืออัยการ
ครับ
บรรยายข้อเท็จจริงมาในฟ้องเนี่ยถึงสาเหตุ ที่ผู้ตายเสียชีวิตเนื่องจากผู้ตายเดินไปบริเวณท้ายเรือกาบเรืออันเป็นจุดอันตรายและไม่มีราวหรือแผงกั้นบุคคลไม่ให้พลัดตกลงไป
อืม
ขณะที่ผู้ตายทำกิจส่วนตัวในขณะที่เรือกำลังแล่นเกิดเหตุ
อืม ครับ
เป็นเหตุให้ผู้ตายถึงเนี่ยเห็นไหมครับ
ก็บรรยายทำนองว่าแตงโมเป็นคนผิดแล้วจะไปประมาททำไมอ่ะ ถูกไหม พูดง่ายๆสำนวนตำรวจบรรยายให้กับแตงโมผิดเองเสี่ยงภัยเองนะครับแล้วจะไปฟ้อง คนบนเรือทำไม พูดง่ายๆแค่นี้ ศาลท่านก็เลยให้เหตุผลว่ายกฟ้อง <laughs> อธิบายง่ายๆแบบชัดเจนนะครับไม่ต้องอ้อมค้อม
คำฟ้องมันเริ่มจากอัยการก่อนกับตำรวจ
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยศาลเนี่ย ต้องพิพากษาตามคำฟ้อง
คือคำฟ้องเนี่ยพอตั้งมาแบบนี้ ศาลท่านก็ต้องว่าตามนี้
ใช่ถูกต้อง ถึง ศาลเนี่ยได้มีการวิเคราะห์จากพยานหลักฐาน
ครับ
นะครับทั้งโจทก์ร่วมทั้งโจทก์เนี่ย ไม่สามารถ
เห็นพ้อง
พิสูจน์ให้ศาลเห็นว่า
ครับ
บุคคลบนเรือที่เหลือก็คือแซนจ๊อบกติกเนี่ย
ครับ
ประมาทอย่างไร
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหม
อ่า
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ครับครับ
นะครับ ประเด็นต่อมา
ถ้าผมเป็นตำรวจผมไม่ฟ้องคนบนเรือ <laughs> ถ้าผมเป็นตำรวจนะแต่ผมไม่ได้เป็นครับ
ศาลเนี่ยท่านได้ ทำหน้าที่อย่างถูกต้อง
ครับ
ก็คือว่าเอาคดีที่นายจ๊อบไม่ใช่นายปอกับโรเบิร์ตก่อนที่รับสารภาพไปแล้วเนี่ย
ครับ
เอามาผูกกับในคดีนี้
ใช่ เอามาผูกคดีนี้
ก็คือคดีของแซน กติกจ๊อบ
กติกจ๊อบ
เพราะต้องการให้โจทก์ร่วมหรือโจทก์เนี่ยก็คืออัยการเนี่ยเอาเนื้อหา ตอนที่สองคนนี้รับสารภาพเนี่ย
ครับ
เอามาใส่
ก็คือไม่มีการนำสืบพยาน แต่มันมีคำให้การในชั้นสอบสวน มาใช้ในการให้ถามค้าน
ครับ
จำเลยหรือทนายจำเลยถูกไหมครับ
ครับ
หรือพยานของโจทก์ร่วม แต่ปรากฏว่า พนักงานอัยการกับโจทก์ร่วม กลับไม่เอาสิ่งที่ นายปอหรือนายโรเบิร์ต เคยให้การไว้ในชั้นสอบสวน มาถามค้าน ในชั้นของคดีนายแซนกับกติกกับนาย
จ๊อบ
จ๊อบ ยกตัวอย่างเช่น ในการพิพากษาศาลเนี่ย
ครับ
มีสองคนก็คือเจ้าของอู่ NBC กับลูกชาย ยืนยันว่า ห้องน้ำของเรือลำดังกล่าว เสียใช้การไม่ได้ นะครับในการพิพากษาศาลนะ แต่ นาย
เนี่ย
จ๊อบเนี่ยนายปอเนี่ยนะครับ
คนบนเรือพูดอ่ะ หรือคุณปอหรือใครก็ตามนะพูดตอนนั้นก็ บอกว่ามันใช้ได้แต่ของมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วเรือมัน ห้องน้ำมันก็ไม่ได้เสียพูดง่ายๆเนาะมันก็ใช้ได้แต่ไม่ให้ใช้ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
เคยให้การกับ เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะครับ
ครับ
ในวันเกิดเหตุเรือลำดังกล่าวมีสุขภัณฑ์และชูชีพที่พร้อมสามารถใช้งานได้อยู่แล้ว นี่คือเอกสารที่อยู่ในชั้นสอบสวนของคดีแรกที่ นายปอให้การรับสารภาพซึ่งอยู่ในจำนวนที่มีการผูกกับคดีของนายแซนกับพวก
ครับ
แต่ อัยการกับโจทก์ร่วม ก็คือทนายโจทก์ร่วมเนี่ยไม่เอามาถามค้าน
ตัดออกไปเลย
เหยียบก็ไม่หักขาแว่นมีความ
ตัดออกไปเลย นะครับเอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อย ตามกันต่อนะครับผมแต่เอาง่ายๆคือถ้าใครจำได้เนาะทางคุณปอคนบนเรือเนี่ยเขาก็พูดไว้แหละว่า ห้องน้ำของมันเยอะคุณปอแหละเป็นคนพูดแล้วเขาเป็นเจ้าของเรือ นะครับ มันก็ บอกอยู่แล้วตั้งแต่แรกๆอ่ะแต่ว่าภายหลังมาเขาก็พูดไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย นะก็ วันนี้เห็นว่าทาง DSI เขายกเลิก ไปแล้ว ที่จะประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็รอเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเขามีเหตุผลบางอย่าง นะครับล่าสุดนี้ทนายเดชาก็ออกมาแถลงข่าวนะครับผม ก็เห็นว่านักข่าวบุกไปหาทนายเดชา นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยฟังย้อนหลังแล้วกันนะว่า พี่เดแกพูดยังไงบ้างผมจะไป เอามาอัปเดตกันอีกทีนึง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ